ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกคน ก็วันนี้ก็มาดูหน้างานเนี้ย จะเข้างานอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นวันจันทร์ วันนี้ก็มาดูก่อน คือพอดีแม่น้องโทรมาบอกว่าช่างไฟจะเข้ามาดู หน้างานครับก็เลยมารอ รอแม่น้องอยู่ครับ เดี๋ยวแม่น้องก็ตามมา พอดีมาทำธุระที่เตางอยก็เลยล่วงหน้ามาก่อนเลยครับ พื้นที่เราบ่มน้ำไว้ก็แห้งแล้วครับ แต่ยังไม่แห้งสนิทนะครับ ยังชุ่มอยู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาทรายมาโรยหน้าไว้ ก็จะเทพื้นได้แล้วครับ บริเวณแถวนี้ พอดีกรมไฟฟ้า บอกว่าห้ามเกินเดือนมกราครับ ถ้าเกิน เดือนมกราไปก็จะวาง ที่เราขอไฟไว้ก็จะเอาไว้ที่หลังครับ เพราะว่ามันมีคิวต่อไป เราต้องมาเดิน สายไฟให้เสร็จ ก่อนเดือนมกราครับ ก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมกรา ไม่งั้นเขาจะไม่ต่อไฟให้ครับ เขาจะไม่เดิน ไม่ลงหม้อไฟให้เรา เราก็เลยมาก่อนครับ วันนี้ก็เข้ามาเช็คดูครับว่า ไม่ได้ได้มาทำงานหลายวันแล้ว ก็ยังมีอะไรครบไหม ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังเหมือนเดิมเลย ครับ เดี๋ยวมีไฟฟ้าเข้ามีประปาเข้าเดี๋ยวก็ติดประตูห้องน้ำพวกนี้ก็ เดินประปาก็ใช้ได้แล้วครับห้องน้ำ ที่เหลือก็คือกระเบื้อง ปูกระเบื้องครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดครับ ทำตามงบของแม่น้อง ผมเคยไปทำอยู่ที่ในตัวเมืองสกลครับ แต่ผมจะเป็นลูกมือเขา ผมไม่รับ ช่วงนั้นผมไปเป็นลูกมือ เขาแบบว่าเขาทำงานได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับ เขาจะกู้ธนาคารมาทำ แต่ที่นี่เขาก็มาเร่งช่าง ให้ช่างทำได้ให้ไวๆครับ มันก็ พอดี ช่างเขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างครับ บางที ตรงไหนอย่างพื้นเรา ไม่บ่มน้ำเขาก็เทพื้นเลยครับ ปัญหามันก็เกิดมาทีหลัง แล้วมันก็จะมีปัญหากับผู้รับเหมาครับ ผมก็เลยไม่รับ ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักช่าง ทางอื่นเลยครับแค่ผมทำงานแถวกกอกกกตูมก็สูงแถวนี้ครับ ผมเพิ่งเข้ามา ทำในแถวในสกลก็ มาเป็นลูกมือเขาครับ ผมไม่รับงานแถวสกล แต่ตอนนี้ก็ พอทำงานหลายปีเข้าก็พอรู้ เรื่องราวอะไรบ้างครับ ก็พอทำได้ เคยไปทำถึงนู่นครับดงมะไฟ ไปรับเหมางานโครงการก็ไปครับ แต่งานโครงการก็ต้องไปตามระบบตามระเบียบ เงินก็จะช้าหน่อยคือมันเป็นงานของโครงการครับ ไม่เหมือนเราไปทำบ้าน ทำบ้านแถวบ้านนอกก็คือ เสร็จปุ๊บรับตังค์ปั๊บ อยู่ในตัวเมืองก็คือ ต้องให้ธนาคารออกมาดูก่อนครับมาตรวจมาดูก่อน ว่าเขาจะอนุมัติเงินให้เราไหม แต่งานโครงการนี้ผ่านเยอะครับ เป็นเดือนสองเดือนค่อยได้ตังค์ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายครับช่วงนี้ครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่กกอกอยู่ที่นายอก็เย็นสบายครับ พาไปดูห้อง แม่น้องครับ นี่ ยามประจำบ้าน มาปุ๊บ มารับปั๊บเลยครับ เจ้าลีโอ ก็เสร็จหมดแล้วครับภายใน ก็เหลือแต่เดินสายไฟทำฝ้า ฉาบภายนอกก็น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จครับ ถ้าคนเรามาพร้อมนะครับประมาณมา สี่ห้าคนมีคนส่งปูนให้ก็เสร็จไวครับ เพราะว่ามันต้องใช้นั่งร้านเยอะ สองชั้นครับ อย่างตัวนี้ก็ แค่นั่งร้านตัวเดียวก็ทำได้แล้ว แต่ข้างนอกก็มันสูง เดี๋ยวก็จะได้ เอาเก็บอุปกรณ์พวกนี้ครับกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วครับงานปูน มันไม่ใช้พวกนี้แล้ว ตอนนี้ก็รอแม่น้องอยู่ครับเพิ่ง น่าจะลงมาส่งของที่เตางอยก็จะเลยมาเลย เขานัดกันไม่เกินบ่ายสามโมง แต่ผมมาธุระผมก็เลยมาก่อน ก็งานก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ที่เหลือก็จะยิงพวกนี้ครับ จะมาถักเหล็กพวกนี้ครับ จะสั่งเหล็กมาเพิ่มอยู่ ถักเพื่อความแข็งแรงครับ ก่อนทำฝ้า เราต้องทำครับ แม่น้องบอกว่าไม่น่าทำมันเปลือง ไม่ได้ครับ ต้องทำก่อน ถ้าเราทำฝ้าแล้วมันจะเสียใจทีหลัง ต้องได้รื้อฝ้า เราก็ต้องถักเหล็กพวกนี้ก่อนครับ นี่ครับ ก็ใช้เหล็กไม่กี่เส้นหรอกครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมานั่งรอแม่น้องชมพู่ก็เลยทำคลิปเล่นๆ ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ขอให้ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ